สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot นะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่พี่ทำคลิปทำนายดวงแบบ Pick a Card นะคะ ในฐานะน้องใหม่ของวงการฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กว่าจะเริ่มทำได้ก็กลัวๆกล้าๆตั้งท่าอยู่ต้องนาน คลิปแรกที่พี่ทำนี้นะคะ มีหัวข้อว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าคือเรื่องใด โดยมีตัวเลือกสามกองนะคะ ให้น้องๆเลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด ซึ่งการทำนายแบบ Pick a Card นี้พลังงานอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านที่มาดูนะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พี่จะขออนุญาตสับไพ่แล้วก็หยิบไพ่ไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการอ่านนะคะ โดยไพ่ใบแรกนี่คือกองที่หนึ่งนะคะ อันนี้กองที่สอง ส่วนอันนี้คือกองที่สามนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบแรกคือ Ace of Cups Ace of Cups นี่คือหนึ่งถ้วยเนี่ยจะหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับปีนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคนกองที่หนึ่ง ตามมาด้วย The Empress จักรพรรดินีนะคะ ไพ่จักรพรรดินีนี้มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำไพ่เนาะ ก็ดาวศุกร์นี้ก็จะเป็นตัวแทนของความรักความสวยงามนะคะ พี่ก็จะมองว่า คนกองนี้น่าจะมีข่าวดีของเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะสำหรับคนโสดอาจจะได้เจอคนใหม่ ซึ่งคนที่คุณจะเจอเนี่ย จะมีไพ่พระนะคะ Hierophant พี่ก็จะมองว่าเป็นคนที่ มีแนวความคิดความเชื่อเหมือนกับเหมือนกับเรานะคะ เป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะ ก็เราก็จะสามารถแบ่งปันความคิดความเชื่อกับเขาได้นะคะ ส่วน King of Swords เนี่ยราชาถือดาบ ดาบนี้เป็นธาตุลม คนที่คุณจะเจอนี้ก็น่าจะเป็นคนราศีเมถุนตุลหรือกุมนะคะ ส่วน คนที่แต่งงานแล้วนะคะ พี่เห็นไพ่หลายใบที่บ่งบอกถึงข่าวดีที่คุณอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มเนาะ อย่างเช่น มีหนึ่งไม้เท้า มี Seven of Pentacles นี่ก็บ่งบอกถึงการมีน้องได้เนาะ Chariot ไพ่ราศีกรกฎ เป็นราศี ที่ เป็นตัวแทนของความเป็นแม่นะคะ หรือครอบครัว High Priestess ก็เป็นเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการมีน้องได้แล้วมันขึ้นมาปรับซิงก์กันได้หลายๆใบเนี้ย ก็มีโอกาสเป็นมีแนวโน้มสูงนะคะที่ คนที่แต่งงานแล้วตั้งตั้งหน้าตั้งตารอการมีน้องเนี่ยอาจจะได้มีสมใจเนาะแต่ว่าการมีน้องนี่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีอาจจะรู้สึกเครียดหรือกังวลนิดนึงนะคะเพราะไพ่มันมากับความเครียดอ่ะแต่คราวนี้ข่าวดีอีกอีกอันนึงที่เห็นจากจากไพ่หนึ่งไม้เท้านี่ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการงานก็ได้เนาะสำหรับคนที่รอข่าวดีเรื่องงานอาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข่าวดีว่าอ่ามีมี job offer มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่หางานใหม่แต่คราวนี้ข่าวดีของคุณเนี่ยมันมันมากับสองไม้สองดาบพี่ก็เลยจะมองว่าคุณต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งนี้อาจจะแบบตัดสินใจยากนิดนึงตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีแนวโน้มได้งานใหม่แต่คุณก็มีข่าวว่าคุณตั้งครรภ์อ่าคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะทำงานต่อไปหรือคุณจะหยุดเพื่อที่จะมาอ่าพักผ่อนร่างกายเพื่อเตรียมมีน้องอะไรประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็นะคะก็ High Priestess เนี่ยราชินีดาวจันทร์เนี่ยก็เหมือนกับบอกว่าตัดสินใจยังไงก็ให้ตามความรู้สึกเลยค่ะใช้สัญชาตญาณตัวเองเลยเรารู้สึกยังไงเราก็ตัดสินใจอย่างนั้นได้เลยนะคะประมาณนั้นค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่พี่มองว่าน่าจะเป็นข่าวดีได้ไพ่คู่แรกตัวนี้ Ace of Cups อาจจะหมายถึงการการได้รับข่าวดีเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถก็ได้สำหรับคนที่ไปยื่นธนาคารขอกู้ไว้เนี่ยอ่ะก็จะประสบความสำเร็จนะคะคราวนี้พี่จะมาดูกันว่าอ่าระยะเวลาที่จะได้รับข่าวดีนี้คืออยู่ช่วงไหนของปีหน้าเนาะคราวนี้พี่จะเปิดเป็นลักษณะเป็นเป็นช่วงเวลาเลยแล้วกันอันนี้ก็เล่นกันขำๆนะคะอย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากนะคะพี่ก็จะอ่านตามไพ่เนาะอ่าเราจะอ่านจนถึงใบที่หนึ่งจนถึงใบที่สิบโดยไม่นับไพ่คอร์ดเนาะกับ Major Arcana เราจะไม่นับโอเคดูซิว่าจะได้ไพ่อะไรอ่าได้คอร์ดไม่นับนะคะเดี๋ยวเปิดใหม่ไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยช่วงระยะเวลาก็คือประมาณสิงหาปลายสิงหาคมถึงต้นกันยายนก็น่าจะได้รับข่าวดีนี้นะคะค่ะสำหรับกองที่หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะใบแรกคือ Six of Wands ก็คือหกไม้เท้านะคะหกไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จชัยชนะจากความเพียรพยายามที่เราทำมาตลอดทั้งปีนะคะก็อาจจะหมายถึงว่า ปีนี้เป็นปีทองของคุณที่จะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันมากับเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญนี้ก็คือบ่งบอกว่าคุณได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากความเพียรพยายามที่คุณทำมานะคะ ส่วน Knight of Cups นะคะก็คืออัศวินถ้วย อัศวินถ้วยเนี่ย มันมากับ Hangman Hangman เนี่ยเป็นราศีมีนก็จะพี่จะอ่านคู่กันเลยนะคะ จะบอกว่าการอ่านไพ่ของพี่จะไม่มีสเปรดที่แน่นอนนะคะ พี่พี่จะอ่านตามความรู้สึกนะคะอ่า Knight of Cups ซึ่งมากับ Hangman พี่จะมองถึงลักษณะของ Creative Idea นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณมี Creative Idea ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีมุมมองแปลกใหม่ ราศีมีนนี่ก็จะหมายถึง แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความแปลกใหม่ ความคิดที่ไม่เหมือนใคร คุณอาจจะเอานำคุณสมบัติที่เด่นของคุณตรงนี้ มาใช้รังสรรค์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับ นะคะสี่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงว่า งานที่คุณคิดออกมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จ มันเป็นไพ่ของความมั่นคงนะคะ ได้รับการยอมรับสามเหรียญเนี่ยก็จะหมายถึงการร่วมมือ การได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles เนี่ยก็คือ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้มีการเรียนรู้สิ่งอะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนวิชาความรู้ที่คุณสามารถมาต่อยอดใช้ได้ในการทำงาน แล้วมันมากับ Hermit ซึ่งการการการเรียนรู้เนี้ยอาจจะเป็นคอร์สระยะสั้น หรือการเป็น training ภายในภายในองค์กรคุณก็ได้ แล้วคุณอาจจะได้ผู้รู้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมาชี้แนะ หรือได้ consultant ที่ดีมาเป็นที่ปรึกษานะคะ ส่วน New Moon New Moon เนี่ย จันทร์ดับก็จะหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อ่าซึ่งมันมากับเจ็ดดาบ New Moon เนี่ยพี่มองว่า คุณอาจจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้ คุณต้องการเปลี่ยนแปลง ไปในสิ่งที่มันดีขึ้น คุณมีความทะเยอทะยาน คุณอาจจะต้องการให้ตัวเองเนี่ยโตไปได้มากกว่านี้ คุณอาจจะ พัฒนาตัวเองต่อยอดไปได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวที่จะเริ่มทำนะคะ และเป็นไปได้สูงว่าปลายปีอาจจะเป็นช่วงปลายปีที่คุณ เริ่มจะมองหาลู่ทางใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆ ที่ส่งเสริมให้คุณก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกนะคะ คราวนี้พี่จะมาดูว่าแล้วช่วงระยะเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงปีหน้าเนี่ย อ่า มันจะเป็นช่วงเดือนไหนที่เห็นได้ชัด พี่จะเปิดเป็นเป็นช่วงระยะเวลานะคะ เป็นช่วงระยะเวลาตามธาตุตามธาตุของไพ่ที่เกิด หนึ่งถึงสิบ นะคะ ไพ่คอร์ดเราจะไม่เอามานับเนาะ ได้ A Knight of Swords ไพ่คอร์ดเราไม่นับค่ะ Page of Swords นี่ก็คอร์ดเหมือนกันไม่นับ สักครู่นะคะ อ่าเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญก็จะเป็นช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม นะคะ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงปลายเดือนพฤษภาคม คุณก็จะได้ ความสำเร็จที่คุณมานะ บากบั่นมาตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับคลิป คนกองที่สองก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ พี่จะดูจากไพ่โดยรวมเนาะ การสเปรดไพ่ของพี่จะไม่มีหลักการที่แน่นอนขึ้นอยู่กับการอ่านนะคะ ที่มันสัมพันธ์กันอย่างกรณีนี้พี่จะอ่าน หกใบแรกที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกส่วนใหญ่เนาะดูจากไพ่เนี่ย ต้นต้นมันอาจจะร้ายนิดนึงแต่ปลายจบสวยนะคะ ก็ปีหน้าเราอาจจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะอ่าแต่ว่าไพ่หกใบแรกเนี่ยใบใบแรกเป็น Full Moon Full Moon เนี่ยจะบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่เผยขึ้นมาเราตระหนักถึงอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกเสียใจ ซึ่งสิ่งที่เสียใจนั้นน่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความจริงบางอย่าง หนึ่งดาบเนี่ยเป็นเป็นเป็น fact ก็คือความจริงความจริงที่ที่ถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้ สามสามถ้วยเนี่ยค่ะจะหมายถึงเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด หรือสมาคมอะไรก็ตามที่ เราคุ้นเคยนะคะ ในที่นี้พี่จะขออ่านเป็นคนสนิทละกันคนสนิท บิดเบือนข่าวอะไรบางอย่าง นะคะ The Moon เนี่ยแปลว่าการการหลอกลวงก็ได้นะคะก็คือข้อมูลอะไรบางอย่างถูกบิดเบือนโดยคนกลุ่มนี้ทำให้เรารู้สึกเสียใจผิดหวังอย่างแรง ถึงขั้นบางคู่อาจต้องจบความสัมพันธ์ลงไปนะคะหรืออาจจะมีมือที่สามทำให้ความสัมพันธ์ของเรา อ่ามีการยุแยงตะแคงรั่วทำให้ความสัมพันธ์แตกแยกอะไรประมาณนั้น ซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดกับคนทุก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 คนนะคะอาจจะความรุนแรงอาจจะแตกต่างกันไปบางคนอาจจะแค่ทะเลาะเบาะแว้งห่างๆกันไปนะคะ ทำความรู้สึกเนี่ยทำให้เรารู้สึกเสียใจห้าห้าถ้วยเนี่ยเป็นอารมณ์ความรู้สึกเสียใจผิดหวังที่เรายัง ยึดติดอยู่กับมันไม่ยอมปล่อยวางพี่ไพ่ก็เลยแนะนำว่าจงปล่อยวางสิ่งนี้ซะแล้วเราเราจะได้ไปสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ Setting Sun ก็คือพระอาทิตย์ตกก็เหมือนกับวัฏจักรมีขึ้นมีลงอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ตกก็เหมือนกันมีรักได้รักเกิดได้รักก็หมดรักได้ ไม่เป็นไรนะคะพี่ไพ่บอกว่าเราสามารถเริ่มใหม่ได้คราวนี้เขาบอกว่า จงเห็นคุณค่าในตัวเอง Eight Eight of Pentacles นะคะ แปดเหรียญ ให้มองคุณค่าของตัวเอง อ่า แล้วก็ ช่วงระยะเวลานี้ให้ทบทวน แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้ ให้ ให้มีคุณค่าขึ้น นะคะ แล้วก็จงเข้มแข็ง จงเข้มแข็ง <laughs> ลิ้นพัน จง จงเข้มแข็ง มีความมั่นใจในตนเองนะคะ จงร่าเริงนะคะ แล้วสักวันคุณจะได้พบคนที่คู่ควร Six of Wands เนี่ย ก็จะหมายถึงคนที่คู่ควรกับคุณ ในที่สุดจะเจอในไม่ช้านะคะ แล้วคนที่เราเจอเนี่ยจะก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง คราวนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาหาเราใหม่ในปีหน้าเนี้ยจะเข้ามาช่วงไหนพี่จะเปิดเป็นระยะเวลานะคะ ซึ่งเราจะดูกันแบบขำๆเนาะ แต่เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่ขำ พี่จะดูเป็นอย่าถือเป็นเรื่องสาระนะคะ อันนี้คือดูเพื่อเป็น เป็น เป็นไกด์ไลน์เฉยๆเนาะ โอเค อ่า ใบแรกที่ได้ The Sun The Sun เป็นไพ่ Major Arcana เราไม่อ่านนะคะ เราจะรอไพ่ Ace ถึงสิบเนาะ ถึงจะอ่านเป็นช่วงเวลา อ่า สิบไม้ อ่า โทษทีค่ะ เก้าไม้ เก้าไม้เท้านี่คือช่วงประมาณธันวาคม ก็น่าจะเป็นปลายปีนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นกับใครใหม่ที่ ที่ ที่แบบ ดูแล้วใช่สำหรับเรานะคะ ก็ขอให้โชคดีกับรักครั้งใหม่นะคะ สำหรับคนกองที่สาม ขอบคุณนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ